สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา ทำกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตำพริกกับ กระเทียมให้เรียบร้อยนะฮะ ตำใส่ในจานนะครับ ก็นี่ครับตำให้เรียบร้อยนะแล้วก็ใส่จานนี้ครับ วันนี้ทำกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ เดี๋ยวสอนทำนะครับ ตำพริกกับกระเทียมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตักใส่จาน สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยก็มีหัวหอมใหญ่แครอทแล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะ เตรียมไว้ใบกะเพราด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเตรียม ใบกะเพราแล้วก็หมูสับนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มการทำกันเลยนะให้ดูก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เปิดเตาแก๊สนะฮะแล้วก็ใส่นี่ครับวางกระทะลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันฮะ อันแรกที่เราจะทำก่อนเนี่ยก็คือไข่ดาวตอกไข่ใส่ลงไปนะครับประมาณนี้เลย สุกมากสุกน้อยเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ รอดูนะ แต่นี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นแบบเป็นน้ำๆหน่อยนะฮะไม่สุกมากไข่ดาวไม่สุกมาก เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทำ กี่ฟองก็ได้นะอันนี้ทำ2ฟองเนาะ แล้วก็ถ้าคิดว่าได้แล้วเนี่ยก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เอาขึ้นเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ต่อไป ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอาพริก ที่กับกระเทียมที่เรา ตำมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาใส่ในกระทะนะฮะนี่ แล้วก็จะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้เลยให้สีเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวให้หมูติดกัน อันนี้เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ เคี่ยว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  เฮ้ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ ให้หมูมันสุกนะ โอเค ตอนนี้หมูก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ยังมีแดงๆอยู่นะ แต่ว่าก็จะทำให้สุกไปเลย หั่น เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะ แล้วแต่เลยจะใส่มากใส่น้อยนะคะ ใส่เยอะเนี่ยระวังเค็มนะครับ ตกใจถามหา แล้วต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาล ใส่ไปเลย นะฮะ ใส่รสดี ใครชอบน้ำตาลเยอะก็ใส่กันเยอะก็ได้นะ รสดีถ้าชอบก็ใส่เยอะก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็จะผัด ไปเรื่อยๆนะฮะ ให้มันเข้ากัน ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ผัด ผัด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  แล้วต่อไปเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ถั่วฝักยาว แล้วก็แครอทลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ผัดให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ผัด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  ต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ใส่เต็มที่เวลา ใส่ไปในกระทะนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะฮะสิ่งนี้ให้ เรียบร้อยใส่นะฮะ ผัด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  โอ้ ผัดผัดผัดให้มันเข้ากันนะฮะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ผัดเนี่ยผัดใบกะเพราใส่นะฮะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เอ้ย ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะนี้นะฮะก็จะให้มันส่วนผสมมันเข้ากันดีนะฮะ มันสุกดีนะประมาณนี้เสร็จแล้ว เนี่ย ต่อไปแล้วก็ตักใส่จานนะครับ แล้วก็พร้อมกินได้เลยนะฮะกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ พริกเผ็ดๆ ใส่ไปเลยครับ เนียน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  ตักเข้าไปนะครับ ตักเยอะๆเลยชอบ แล้วก็ เอาใส่จานแล้วก็ไป ทำไว้ที่โต๊ะนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไข่ดาว เหนือข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่แล้วก็กะเพราที่เราทำเมื่อกี้กะเพราหมูสับนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องต้นน้ำ Channel ของสามด้วยนะครับ อันนี้บอกเฉยๆนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ